ก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่ผม rov Channel นะครับ กับ map เดาฆาตกร และนี่อะไรเนี่ยอยู่ก็กลับหัว รอฟอนต์แมนพูดจบก่อน มันกลับหัว ขออภัยที่ทำให้ทุกคนมึนหัวนะแต่ว่า ดูมันดิ เดี๋ยวผมตัดไปตอนที่มันพูดจบแล้วไม่รู้มันพูดเชี่ยอะไรบ้างเนี่ย ก็สำหรับเอ่อ map แบบนี้ก็เป็น map แนวเดาฆาตกร ว่ามันเนี่ยมันจะสุ่มไปเรื่อยๆนะ ผู้บริสุทธิ์ ฮ่าฮ่าฮ่า ฆาตกรล้มเหลว คืออันนี้นะครับที่มันปิดไฟแน่นรอเวลาหมดไปนะครับ หรือไม่ก็ถ้าเกิดฆาตกรฆ่าเร็วก็จบนะครับผม คือไอคนที่โดนฆ่ามันต้องมาเดาเว้ยว่าใครเป็นคนฆ่าเขา ก็จะเป็นแนวประมาณนั้น ซึ่งมันจะสุ่มฆาตกรไปเรื่อยๆนะไม่ใช่ ไม่ใช่ว่าคนนั้นคือคนนั้นเลยนะทุกคน ซึ่งแน่นอนว่าตอนนี้ผมก็รอเวลาหมดไปเรื่อยๆนะ ฆาตกรก็ยังไม่ฆ่าสักที แต่ผมขออย่าเป็นผมได้ไหม ผมไปเล่นกับเพื่อนผมมา ผมได้ตายตลอดทั้งเรื่องเลย โอเค เวลาหมดครับ โอเค ฆาตกรไม่ได้ทำงานนะ เอ้า ฆาตกรล้มเหลว อ๋อเนี่ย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 โอ้ผมเป็นฆาตกรผมเป็นฆาตกร ฆ่าคนไหนฆ่าคนไหน ฆ่าคนนี้แล้วกัน ลองฆ่าคนนี้ดู เหลืออยู่ประมาณไม่กี่คนแต่ผมจะฆ่าคนนี้ก่อน โอเค ผมได้ฆ่าคนนี้ไป ซึ่งคนเนี้ยเขาต้องเป็นคนมาโหวตเว้ยว่าใครเป็นคนฆ่าเขา โอ้ไม่ เขาไม่มาโหวตเหรอ เฮ้ย เอาเขาออกไปนู่นแล้วเหรอ ถ้าเกิดไม่โหวตผมก็ชนะไปนะ <laughs> อ้าว คนโหวตไม่มี งั้นผมก็ ชนะไปเลย เขาพูดว่าอะไร พี่พี่ฉันบิน อ๋อ ไม่ใช่ไม่ใช่ เขาทำอีโมจิอันนี้ โอเค ตอนนี้เวลาก็เหลืออีกแค่สิบกว่าวิเท่านั้น ผมจะรอดได้ไหม มาดูกัน ผมจะเล่นทั้งหมด ห้าตา นี่เป็นตาที่หนึ่งนะทุกคน ไม่ไม่ได้โหวตโอเค เท่ากับตอนนี้ผมชนะเท่ากับฆาตกรชนะ เฮ้ยผมเป็นผู้บริสุทธิ์ ก็แน่นอนนะแง่อยู่แล้วเราเป็นฆาตกรในรอบแรก ก็รอฆาตกรเลือกไป นะครับผม ขออย่าเป็นผมได้บอ เดี๋ยวผมตัดไปตอนที่มันจบเลยแล้วกัน โอเคใครบางคนถูกจำกัดเอ้ยไม่ใช่ผม ผมก็ไม่ได้เป็นฆาตกรด้วย โอ้นี่คนที่โดนฆ่าเขาต้องมาเลือกว่าใครเป็น ว่าแต่มึงลุกออกจากที่นั่งได้ไงวะน่ะ อะไรได้บทไม่มีฉันไม่ เอาอิโมจิยิ้ม อะไรของคุณวะ คืออะไร นี่เป็นตาที่สองแล้วนะครับทุกคน ตอนนี้มันยังไม่มีใครโหวตเลยนะเนี่ยฆาตกรมันชนะฟรีๆนะตอนจบมันจะให้เราไปสู้กันเองนะถือดาบสู้กันเอง ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์หมดเวลา ไม่ได้โหวต อือผู้บริสุทธิ์ ผู้บริสุทธิ์อีกแล้ว ผมรู้สึกว่าผมระแวงว่าผมจะตายยังไงอย่างนั้นเลยวะ มันจะมีให้ดูนะครับถ้าเกิดเลือดผมหมดก็จบ เฮ้ยมาแล้วถูกกำจัด เลือดผมยังไม่หมดโอเคไม่ใช่ผมแน่นอนคือผู้ผู้หญิงคนนี้ แล้วผู้หญิงคนนี้เขาต้องมาเลือกว่าใครเป็นฆาตกร และคนนี้มันยืนได้ยังไงอ่ะผมยังยืนไม่ได้เลย เฮ้ยเขาเอาใครออกเขาเอาคนนี้ออก โอ้เขาใช่เขาเป็นฆาตกร โอเค โอเคมา ผู้บริสุทธิ์ มาดูกันรอบนี้ใครเป็นฆาตกรแล้วเขาจะฆ่าใคร ซึ่งขอไม่ใช่ผม นี่เป็นตาที่สามแล้วเนาะ ตอนนี้คือรอเวลาหมดนะฆาตกรมันยังไม่เลือกฆ่าสักที สิบเก้า แปด เจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่ง ศูนย์ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องสืบ ฆาตกรไม่ทำงาน เพราะฆาตกรมันออกไปแล้วตอนนี้เฮ้ยผมได้ดึงหนึ่ง มาเลยได้ดึงหนึ่งได้ดึงหนึ่ง นี่ผู้ชายเป็นแบนที่อยากได้เพิ่มมาเป็นแฟนที่ได้มีเป็นแฟนเย้ผมชนะเว้ย ฮู้ โอเคเดี๋ยวมาดูตาที่สี่กันเลยดีกว่านะครับผม ว่าตานี้ใครจะได้เป็น ตอนนี้ผมก็มารอเวลาหมด รอเวลาหมดไปอย่างยาวนาน รอไปอีกสิบเก้ากว่าวิ ก็รอไปยาวๆเลย ระหว่างนี้ผมก็ทำอะไรรอคือเดินวนนี่แหละ เหลืออยู่สิบวิครับเก้าแปดเจ็ด หก ห้าสี่สามสอง หนึ่ง ศูนย์มาดูตาที่มาดูตาที่สี่กัน เจ็ดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่งศูนย์ฟอนแมนมันกลับหัวอีกแล้ว ผู้เล่นคนหนึ่งกลายเป็นฆาตกรและเรียกร้อง เอ่อ ได้ได้รับโอกาสอะไรสักอย่าง อย่างถูกต้องและพวกเขากลับมาเลยเนี่ยโชคชะตา ในขณะที่ฆาตกรแฝงอยู่ในเงารอ เพื่อโจมตีครั้งใครที่คุณสามารถไว้วางใจกำลังโกหกเหรอ มาสุ่มกันใครจะได้เป็นนักฆ่าผู้บริสุทธิ์ ซึ่งแน่นอนว่ามันต้องฆ่าผมเป็นคนแรกแน่นอน ขออย่าเป็นผมเลย ถ้าเป็นผมนี่ จบเลยนะ เนี่ยไอพวกฆาตกรมันไม่ชอบตีนะมันรอให้เวลาหมด แต่ถ้าเกิดผมเป็นฆาตกรผมก็ตีนะทุกคน ผมต้องเลือกฆ่าใครแต่ถ้าเกิดว่าเวลานานขนาดนี้มันก็ต้องกำลังกดอยู่นะมีอยู่สองทางก็คือมันไม่กดเลยกับ มันกำลังกดอยู่ แต่ดูสภาพนี้มันคงน่าจะยังไม่กดอ่ะ แม่เรียกไปล้างจานเปล่าหรือว่าไปขี้ โอเคฆาตกรไม่ทำงานเพราะฆาตกรออกเกมแล้ว นุ้ยรอบนี้กำจัดไว้ ใครคือคนโดนกำจัด เฮ้ย เฮ้ย ผู้หญิงคนนู้นไม่ใช่ผม ผู้หญิงคนนู้นเชื่อผม ฮิม ไม่ไม่ใช่ผม ไม่ใช่ผมนะ ไม่ใช่ผมไม่ใช่ผมไม่ใช่ผม โอเค โอเคนะผมเอาตอนนี้เป็นตอนสุดท้ายก็ได้ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ